โอ้ยดูเด็กน้อยสองตัวนะจัดแจ๊ก <laughs> หิมะถล่มบ้านเราแล้ว โอ้โห สูงมาก นี่ขนาดทำความสะอาดแล้วนะเมื่อคืนนี้ทำ ทำยันสองทุ่มตั้งแต่บ่าย ตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสองทุ่มนะ ไอ ไอสามีแกไอ้นั่นน่ะ แกใช้รถแมคโครเล็กแกน่ะเนาะจากหน้าบ้านไปจนถึงถนนนู้น ใช้ระยะเวลาไปสามสี่ห้าหกหนึ่งสอง หกเจ็ดชั่วโมงน่ะก็ยังไม่เสร็จเพราะว่ามันแทรกเตอร์เล็กน่ะ โอ้เรายากลำบากมากเลยพี่น้องว้ายบ่มันเป็นแนวดีได้นี่ นี่แหละครั้งแรกที่หิมะเยอะเมืองนี้ มาอยู่ที่นี่ครบสามปีแล้วเนาะสองปีแล้วมันยังไม่เจอปัญหา ขนาดไม่เจอปัญหายังไม่อยากอยู่ มาอยู่ตั้งแต่สามเดือนแรกอยากจะขาย บ้านหลังนี้นะ อยู่ไม่ไหวมันเหมือนจะแบบพอมาอยู่แล้วมันเหมือนปัญหามันเยอะแต่ที่ที่นี้ยังขนาดยังไม่เจอหิมะนะพอมาเจอสองปีโชคดีที่ไม่เจอเพราะมันน้อย แต่ปีนี้สิขนาดแค่เริ่มแรกวันแรกครั้งแรกนะนี่เอ้ยครั้งแรกเมื่อเดือนต้นเดือนพฤศจิกา อันนี้คือหิมะจริงๆเริ่มเริ่ม ฤดูกาลหิมะวันแรกครั้งแรกนี่แหละ โอ้ <laughs> มันก็ออกมาเล่นหิมะทั้งวันแบบนี้แหละ ทั้งคืนด้วยจะบอกให้เปียกบ้านนี่เปียกหมด เมื่อคืนนะหกทุ่มยังไล่ออกบ้านเลยนะมันเคาะประตูมันจะออกบ้านนะ ไม่ได้ถ้าหน้าหิมะเนี่ยเขาจะเล่นหิมะพี่น้องเอ้าถึงอบัดถึงถึงอดอดถึงถึงอดถึงถึงอดอดถึงถึงเว้ย หมาหิมะ ฟังลงไปเลย ไปเลย ไอไปหาพี่เร็วนนพี่ไปไหนล่ะ เอ้ยหิมะถล่มบ้านนะแจ็คแล้วเนี่ย สูงมากยิ่งยิ่งยิ่งถนนหน้าบ้านนะ <laughs> ไม่อยากเว่าเลย บางทีละหมามันก็ชอบหิมะพี่น้องบางทีละมันก็นอนเล่นหิมะเนี่ย ไอ้เอ็ก ไอ้เอ็ก <laughs> มันก็เอาหน้าไปมุดหิมะน่ะ ดุดดุดดุดหิมะอันตัวเด็กหน่อยมันมักหิมะน่ะ เว้ย <laughs> หมาเอ้ย เอ้ย เอ้า อะไรลูก โอ้หนาว วันนี้ก็เอาข้าวมาให้แมว แมวที่ ห้องห้องนอกบ้านนะเนาะเราทำห้องให้แมว มันมีหลายจุดเนาะฉันก็เดินตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยเออ เดินยากน้ำพี่น้อง ฮับฮับถึงฮับถึงฮับถึงถึง <laughs> ฮับถึงฮับถึงฮับถึงถึง อืมอืมอืม เฮ้ย หมาหิมะนี่เว้ยดูหน้ามันอะดูหน้ามันจิไอ้ยาหมอ อันจะเอาหน้ามัน <laughs> ไอ้เจ๊ก โอ้ขี่เอ้ย เอ๊ะ เฮ้ยมาหล่อเทวะ โอ้ย ไปเดินขึ้นบ้าน อย่ามาโดนโทรศัพท์แม่ร่วงนะ โอ้ย หิมะไอ้เลื่อยเขาพี่น้องสูงคัก เก็บเป็น หน้าบ้านนั่นตีเมื่อคืนนี่นะ เมื่อคืนนี้เลยเข่าโอ้ยเมื่อวานนี่ตกทั้งวันใช่ไหมเราทำตั้งแต่บ่ายบ่ายสองบ่ายสามจนถึงสองทุ่ม นั่นมันมันก็หมายความว่ามันเลยเข่า และทีนี้ถ้าเกิดยังไม่ทำถ้าเกิดว่าไม่ทำตั้งแต่เมื่อคืนนะบ้านฉันไม่เหลือหรอกท่วมบ้านฉันแน่ เพราะว่าพยากรณ์เขาเตือนอยู่แล้วไอ เตือนอย่างหนักเลยว่าไอ้รัฐอิลลินอยส์กับอินเดียนาเนาะ จะถล่มแบบสูงมากเลยว่าสันแม่นอีหลีว่ะ เฮ้ยตกใจ เนี่ยวันนี้ต้องกวาดหิมะอีกพ่อใหญ่เนี่ยเพิ่นบอกโอ้ฉันท้อเลยว่ะ สงสารแกนะเมื่อคืนก็ทำทั้งคืนแล้วเนาะ แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาท่วมหัวเข่าอีกแล้วเนี่ย นี่เพิ่งครั้งไอหิมะแรกเด้อเจ้า เพิ่งจะเริ่มฤดูกาลหิมะเด้อ ยังต้องเจออีกหลายดอกหลายเม็ด บ่ไหวว่ะ เออก็เริ่มตั้งแต่คิดแล้วแหละแต่ยังไม่มีเงินพี่น้อง เพราะว่าก่อนที่เราจะขายบ้านเราก็ต้องดู ทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าเนื่องด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันยังบ่ ยังไม่พร้อมก็ไปไม่ได้ได้พี่น้องบ่แม่นว่าสิไปได้ปึ๊บปั๊บเด้ เราต้องพร้อมก่อนมันต้องมีเงินพร้อมพี่น้อง เออ ใส่เงินหลายเด้ ดาวบ้านค่าโน่นค่านี่ ค่านายหนาโน่นนี่นั่นคือเหมือนบ้านเรานั่นแหละก็เรามีประสบการณ์แล้วเนาะ เนี่ยบ้านหลังที่สองของฉันเนี่ยหลังแรกขายมาเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ในเวลาเดียวกัน เดือนที่แล้วเอ้ยปี สองปีที่แล้วสามปีที่แล้วเนาะ นั่นแหละเพราะว่าขายยังไม่ได้แต่รีบมาซื้อบ้านหลังนี้เลยเป็นอะไรที่แบบฉุกละหุกมาก เสี่ยงมากๆเลยกับการที่แบบถ้าเกิดขายยังไม่ได้นะ ฉันต้องแบกภาระทั้งสองบ้านนะ แต่เผอิญว่าใจจะขาดเงินเก็บทั้งหมดนะเดือนสุดท้ายพอดี จ่ายบ้านหลังโน้นแล้วก็มาจ่ายหลังนี้ด้วยไงมันมันแบบว่า มันมันถึงขาบดอกว่าบ่ต้องจ่ายไงพี่น้องโอ้ยขาดทันตาย ก็ยังได้จ่ายอยู่เดือนหนึ่งเพราะว่ากว่าจะเดินเรื่องเสร็จก็ ขายได้ไวก็จริงแต่ว่ากว่าจะเดินเรื่องเสร็จพี่น้องบ่แม่นง่ายเด้เดือนกว่า เดือนก็กว่ากับสองเดือนนะแต่ตัวฉันนะย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้เลย เพราะว่ามันไม่มีคนอยู่บ้านหลังนี้ ปกติแล้วเธอซื้อแล้วเธอก็ไม่สามารถเข้าไปอยู่ได้เลยนะแต่ว่าเขาก็บอกเขาบอกว่าฉันไม่มีทางเลือกฉันฉันขายบ้านหลังนั้นจำเป็นต้องแบบย้ายของมาก่อนอย่างประมาณนี้เขาก็เลยบอกงั้นเธอก็ต้องยอมจ่ายหลังโน้นด้วย ถ้าเกิดขายยังไม่ได้เธอหนักแน่โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดขายได้พอดี แล้วก็ดำเนินเรื่องพอดีเงินเก็บทั้งหมดหมด <laughs> เกือบตาย แบบช็อตมากๆเลยมาอยู่บ้านหลังนี้พี่น้องเออ ก็คือว่าเราทุ่มเงินทั้งหมดกับการดาวน์บ้านเนาะไอ้ขายได้บ้านหลังโน้นเราก็ไปทำโน่นซื้อโน่นซื้อนี่หมดแล้ว ทีนี้เราก็เอาเก็บไว้ เก็บไว้มาดาวน์นี่ให้มากที่สุด บ้านหลังนี้บ้านหลังใหม่นี่นะแล้วก็เก็บสำรองเลี้ยงชีพตัวเองโน่นนี่นั่น แล้วก็ โอ้ยสารพัดพี่น้องหนักมากเพราะฉะนั้นเราก็เพิ่งจะเริ่มเก็บใหม่เนาะพี่น้องเนาะเออโอ้ยหนักหนาสาหัส <laughs> ดีหน่อยที่ว่าเราไม่ได้ซื้อมือไอเราเราไม่ได้ซื้อแบบ มีเงินแล้วก็มาซื้อเลย เราเราเราขายหลังโน้นเราก็ได้เงินจากหลังโน้นไง แล้วก็มาซื้อหลังนี้มันก็ไม่เท่าไหร่ไงมันมันก็เท่าไหร่อยู่หรอกแต่ว่า <laughs> มันก็ยังช่วยได้ดีกว่าแบบว่าเออ คนมีเงินเต็มบัญชีแล้วก็ไปซื้อเลยแต่โอ้โหมันเริ่มต้นใหม่ปัดกระเป๋าเลย แต่ว่านี่เราเรามีสำรองของเราอยู่แล้ว แล้วก็มีสำหรับดาวบ้านดาวอะไรนะซึ่งมันก็ต้องมีแบบจำนวนหนึ่งเยอะมากอะไรประมาณนี้มันถึงจะซื้อบ้านได้เนาะพี่น้องเนาะเออ